สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมสุภโชคฟาร์มนะวันนี้ผมก็จะ พามาดูพ่อแม่พันธุ์ไก่ยักษ์บราห์ม่านะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาบอก เคล็ดลับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงไก่ยักษ์บราห์ม่าแต่งบน้อยนะครับนี่คือเน้นย้ำนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยแต่อยากเลี้ยงไก่ยักษ์บราห์ม่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะตอนนี้ก็ มาดูพ่อแม่พันธุ์ของเราก่อนนะครับทุกคน นี่ครับพ่อพันธุ์ของเราตัวนี้คือ เจ้าสิงโตนะทุกคนอายุได้8 เดือนแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ไข่เมื่อกี้ก็จะเป็นไข่ของไก่ยักษ์บราห์ม่าชุดนี้เลยนะครับทุกคน วิธีที่ผมจะมาบอกทุกคนก็คือให้ซื้อไข่เชื้อของไก่ยักษ์บราห์ม่า ไปฟักนะครับ ซึ่ง จะ ถูกกว่าราคา ลูกไก่นะทุกคน แล้วเราก็ไปลุ้นเอานะครับว่าจะ ได้มากี่ตัว นี้ก็ แล้วแต่ไข่เชื้อนะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนที่ไม่มีตู้ฟักนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีนี้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ผมจะบอกนะสำหรับพี่ๆที่งบน้อยแล้วอยากเลี้ยง ไก่ยักษ์บราห์ม่านะครับ นี่แหละครับ ก็ ถ้าเราเลี้ยงไก่บ้านอยู่แล้วก็ สบายเลยครับ ก็ทำตามวิธีนี้เลยนะครับ ช่วงที่ไก่บ้านเราไข่ก็ใกล้ฟักแล้วเราก็ดูนะครับ จากนั้นก็สั่งไข่เชื้อมาเลยครับ อันนี้คือได้ผลดีนะทุกคน ผมก็ลองมาหลายชุดแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ชุดนี้ก็ ฟักไป 12 ฟองนะ ได้ลูกไก่มา 7 ตัวนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
Wow.
ก็เป็น วิธีที่ หลายๆคนใช้กันนะทุกคน บางที เลี้ยง จะเอาไข่ไปฟักนะแล้วตู้ฟักเราไม่มีก็ นำไปใช้วิธีนี้เลย ที่ผมใช้ก็คือตอนนั้นตู้ฟักไม่ดีนะครับ
Yes!
ผมก็เลย ลองวิธีนี้ดู ผลออกมาคือ สุดยอดเลยครับ ลูกไก่ฟักออกมาได้อย่างแข็งแรงทุกตัวเลยนะทุกคน ก็เลยมาแนะนำพี่ๆ FC ที่อยากเลี้ยงไก่ยักษ์บราห์ม่านะครับ ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ